สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Owl Wanderer กับอันแค่นะครับ แล้วเรากำลังกลับกันมาอยู่ในช่วงไหนดูดีนะครับผมไหนดูดีคลิปนี้ก็กลับมาในชั่นกันอีกครั้งนะครับผมกับคอนเทนต์ฝั่ง T-Pop นั่นเองกับน้องคนนี้เลยน้องNuNewนั่นเองนะครับผมก็กลับมา reaction น้อง NuNew กันอีกครั้งนะครับผมหลังจากล่าสุดที่อ่านได้ reaction ไปก็จะเป็น special single เนาะของน้อง NuNew ก็คือเพลง Magic Moment นั่นเองนะครับผมกลับมาคลิปนี้นะครับผมเราจะมา reaction ซิงเกิลที่ 4 ของน้อง NuNew กันนะครับผมกับเพลง ฤดูของเธอนะครับผมหรือว่า Your Season นั่นเองนะครับผมก็เป็นซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งถูกปล่อย MV มาเมื่อเย็นตอนค่ำๆวันนี้วันที่อัดคลิปอยู่นี้เลยนะครับผมกับซิงเกิลนี้นะครับผมซึ่งเป็นผลงานการ produce อีกหนึ่งผลงานของ The Toy ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ produce เพลง T-Pop ช่วงหลังๆหลายๆเพลงเลยนะครับผมสำหรับ The Toy นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเพลงนี้จะออกมาเป็นสไตล์ไหนแบบไหนเนาะเพราะอ่านยังไม่ได้ดูตัว teaser ใดๆอะไรเลยนะครับผมดูแต่ที่เป็นภาพนิ่งภาพโปรโมทต่างๆเนาะก็เห็นว่ามันดูมีความเป็นแบบนักเรียนอยู่ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจเป็นแบบวัยเรียนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะแล้วก็แอบเห็นว่า มีนักแสดงรับเชิญเป็น น่าจะเป็นมาเป็นนางเอก MV หรือเปล่านะครับผมสำหรับน้อง RI4E นั่นเองนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าเพลงเต็มๆของเพลงนี้จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมแล้วก็ตัว MV จะทำออกมาเป็นแบบไหนเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า แอบดูเวลาของ MV แล้วคือ 5 นาทีกว่าๆเลยอาจจะมีความเป็นเรื่องราวมีเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆด้วยหรือเปล่าอันนี้เดาเอาเนอะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูกันตอน reaction MV นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปดูการงานฝากคนช่วยกดไลค์กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้อ่านด้วยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดู MV เพลงฤดูของเธอ Your Season ของน้องNuNewกันเลยนะครับผมไปดูกันเลย นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่ม reaction MV เพลงฤดูของเธอ Your Season ของน้องNuNewนะครับผม Produced by The Toy นั่นเองนะครับผมไปเริ่มดู MV กันเลยนะครับ
ขออนุญาตถามคุณทอยก่อนเลย ได้ร่วมงานกับน้องนิวเป็นยังไงบ้างครับ
อ้าว
สนุกมากๆครับผมเพราะว่า
เปิดมาเป็นสัมภาษณ์เหรอ
เราได้มีการแบบแลกเปลี่ยนไอเดียความคิดกันเยอะมาก
เพลงนี้มันมีที่มาจากอะไรครับน้องนิว
มาจาก
อ๋อป๊อปปี้
friendship เล่มนี้เลยครับ เราคิดถึงคนคนหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับไม่ว่าจะในฤดูไหน
อ๋อเป็นแบบเรื่องราวสมัยเรียนอะไรอย่างงี้
ก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ครับ
อ๋อแล้วก็ย้อนไปอะไรเงี้ยโอ้ยทำเหมือนแบบ
ต่อให้ฤดูหนาวพัดผ่านมาก็ไม่มีวันไหน
หนังอะไรอย่างงี้เลย เพลงช้า
เลยสักคราที่ใจของฉันนั้น แปรเปลี่ยนยังคงเก็บไว้
ความแบบแก๊งเพื่อนอะไรอย่างงี้ปะ
นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียงยังคงเป็นเสียงเธอ
เอามีน้องนัทด้วยปะใช่ไหม
จะแดดหรือพายุหนักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้ามาพายุที่ซัดพัดเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไป
อ่า น้อง ลาเต้ปะเมื่อกี้ไม่แน่ใจใช่ปะ
แต่ฉันจะรอตรงนี้ทุกเวลาไม่เคยไปไหน ฝนกระซิบบอกไป ฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมาย
อ๋อมันแบบอกหักอะไรอย่างงี้เหรอ
จาก นี้และตลอดไป ให้เธอได้รู้เอาไว้ ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที
เป็นแบบเดอะแก๊งอะไรอย่างงี้
ให้ราตรีนี้เป็นพยาน
ความแบบว่า
ดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
ชุดพลงพละอะไรอย่างเงี้ยคือความแบบ มัธยมจริง
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา
ๆอาอายน่ารักเนาะ
ต่อให้เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
เพลงดี อ่ะ
My heart beats again and again for you ใครจะดีสักแค่ไหน
โอกีฬาสี
in the way it's you นานแค่ไหนฉันก็จะยืนอยู่ข้างเธอสบตากันทุกครั้งที่ได้พบเธอ
อ่าเนี่ยแบบ signature ของ The Toy เลย
แค่เพียงเธอและฉัน
ท่อนนี้
ฝากฝนกระซิบบอกไป
อ๋อเป็นแบบ เชียร์ลีดเดอร์
ฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมาย
โหอายสวยมาก
จากนี้และตลอดไป ให้เธอได้รู้เอาไว้
<laughs> ฝนตกอุ้ย อุ้ย <laughs> ตกใจไปด้วย อ้าว เหมือนแบบเป็นแฟนเก่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อะไรใส่หูฟัง
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
อ่า
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที ให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
<laughs>
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา
อ๋อแบบNuNew แอบชอบอาอายอะไรอย่างงี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
ต่อให้เข้าฤดูไหน
อ๋อ
ใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอที่เดิม
เข้ามหาลัยเหรอ
I'm here in your season วนลูปอยู่ที่เดิม I'm here in your season วนลูปอยู่ที่เดิม I'm here
อ๋อตอนจบป้าที่ต้องแบบมีเขียนส่งเขียนเสื้อกัน
in your season วนลูปอยู่ที่เดิม ต่อให้เข้าฤดูไไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
วันนี้ครับเรามีเซอร์ไพรส์ให้กับน้อง
อ่า
NuNew ครับ
มีต่อด้วย อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ยังจำได้อยู่วะเนี่ย
อ๋อท่ามือเขา ขัดอาอายปะอาอายไม่ได้มา <laughs> อ้าวอายมาแล้ว
ไง เจ๋ง
<laughs>
เกือบไม่ทันเนี่ย เกือบไม่ทัน
ทันดิ นึกว่าจะไม่มาแล้วเนี่ย
มาดิ หิวอ่ะไปกินข้าวกันไปเร็ว
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกเมื่อทุกเมื่อที่
โปรดิวเซอร์ MC
ให้ราตรีนี้เป็นพยาน
artist <laughs> คือแบบมาอยู่ใน MV ด้วยเลิศ
ดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
อ่านุนิวอาอายน้องนัท
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา ต่อให้เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
<laughs> ฤดูของเธอ Your Season NuNew DMD Music อ่ะโอเคจบแล้วนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อตอนท้ายนิดนึงนะครับ แล้วนะครับผมก็จบผมกับการ reaction MV เพลงฤดูของเธอ Your Season ของน้อง NuNew นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ produce โดย The Toy นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวเพลงคือมีความแบบ มันเป็นเพลงช้าที่ คือมันไม่ได้เชิงเศร้ามันมีความแบบซึ้งอบอุ่นหัวใจนิดหนึ่งนะมันเป็นเหมือน Time Machine ย้อนไปแบบตามใน story ใน MV ก็คือย้อนไปในช่วงแบบว่ามัธยมอะไรเงี้ยเป็นความทรงจำที่ดีๆที่มีต่อคนคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่า สำหรับอ่านมันไม่ได้ถือว่าเป็นเพลงเศร้านะครับผมมันเป็นเพลงช้าที่ฟังแล้วแบบ ซาบซึ้งหัวใจอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งด้วยน้ำเสียงของน้อง NuNew อ่ะซึ่ง น้อง NuNew เหมาะกับร้องเพลงประมาณเนี้ยแบบสื่ออารมณ์สื่อความรู้สึกออกมาในน้ำเสียงนอกจากการ skill การร้องเพลงซึ่งดีมากๆของน้องแล้วนะครับผมก็คือแบบการสื่ออารมณ์ออกมาก็เช่นกันก็คือรู้สึกว่าแบบฟังแล้วมันอินไปด้วยนะครับผมแล้วก็ ร่วมไปกับเรื่องราว story ที่เขาถ่ายทอดออกมาใน MV ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ เป็นเพลงที่เพลงหนึ่งเพลงที่เพราะมากๆเช่นเคยของน้องNuNewนะครับผม แล้วก็พอมาบวกกับการ produce โดย The Toy เนาะก็จะสังเกตได้แบบว่าถึงเราไม่ได้รู้ในชื่อเพลงที่เขียนใต้คลิปหรือว่า เขาบอกมาก่อนว่าเป็น The Toy เป็นคนแต่งมันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่อัน react ไปคือแบบถ้าท่อนนี้โผล่มาที่เป็นท่อนร้องเร็วๆอ่ะอันนั้นอ่ะที่มันแรปอ่ะคือแบบว่า แรปใครก็ไม่เหมือนแรป The Toy จริงๆไม่ว่าจะ produce ให้ใครหรือว่าน้อง The Toy ร้องเองเนี่ยก็คือแบบว่ายังไงก็คือแบบเนี่ยมันคือ signature ของ The Toy ไม่ว่าใครเอาไปร้องก็คือเนี่ยมันต้องมาจาก The Toy แน่นอนซึ่งเพลงนี้ก็มีอยู่ชัดเจนมากๆคือแบบ บอกแบบว่า เหมือนไฮไลท์มาเลยว่าแบบ The Toy produce นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสีสันเนาะเพราะเหมือนว่า น้องNuNewน่าจะยังไม่เคยแบบร่วมงานกับ The Toy แม้อันนี้น่าจะเพลงแรกนะครับผมในซิงเกิลที่4นี้นะครับผมแล้วก็แบบว่า มี คืออะไรนักแสดงร่วมใน MV หลายคนเลยนะครับผมใน MV นี้มันมาเป็นความเป็นเรื่องราวเนาะเพราะฉะนั้นแบบ MV ก็เลยจะยาวนิดนึงเนาะแบบ5นาที40เนาะก็จะยาวกว่าเพลงปกติหน่อยเพราะมันมีเนื้อเรื่องตอนเปิดแล้วก็ตอนท้ายด้วยนะครับผมก็เลยแบบ ทำให้ MV ยาวๆเหมือนกับกึ่งๆจะมีความเป็นหนังสั้นนิดนึงอะไรเงี้ยตอนเปิดมาก็คือเปิดเก๋นะแบบมีความแบบเหมือน เป็นแบบในซีนปัจจุบันเนาะแล้วก็เหมือนเป็นบทสัมภาษณ์ซึ่งแบบเหมือนNuNewเป็นศิลปินจริงๆในเรื่องใน story เนาะแล้วก็มีแบบโปรดิวเซอร์ก็คือเป็น The Toys จริงๆนะครับผมโดยที่ มี MC เป็นป๊อปปี้นะครับผม <laughs> ก็คือน่ารักดีแล้วก็เล่าย้อนกลับไปถึงแบบเรื่องราวที่มาเป็นเพลงนี้ก็คือย้อนไปถึงในช่วงวัยมัธยมซึ่งมีกลุ่มเพื่อนนั่นเองก็คือ มีน้องอาอายนั่นเองซึ่งน่าจะเป็นนางเอก MV นี้นะครับผมมีกลุ่มแก๊งเพื่อนมีน้องนัทด้วยอยู่ในกลุ่มเนาะแล้วก็เพื่อนๆผู้หญิงอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เหมือนแบบในเรื่องคือน้องอาอายก็คือแบบ ไปชอบ เพื่อนผู้ชายอีกคนนึงน่าจะอยู่นอกกลุ่มเนาะแล้วก็แบบผิดหวังเขาน่าจะปฏิเสธมาหรือเลิกกันอะไรเงี้ยแล้วก็คือเศร้าแล้วก็แบบ เพื่อนๆในหมู่มวลเพื่อนๆซึ่งในนั้นก็จะมีน้องNuNewด้วยอะไรเงี้ยก็คือแบบมาช่วยกันปลอบอะไรเงี้ยเป็นแก๊งเพื่อนที่แบบ ร่วมทำกิจกรรมร่วมเฮฮากันมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนลึกๆแล้วคือแบบNuNewก็คือชอบอาอายอยู่อะไรเงี้ยเป็นแบบเพื่อนในกลุ่มเดียวกันที่แบบเราแอบชอบอะไรเงี้ยเนาะคือแอบชอบมานานแล้วแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กันแต่สุดท้ายเหมือนก็จะไม่ได้บอกเนาะก็คือเป็นแบบว่า แค่มีความรู้สึกดีๆให้คอยเป็นกำลังใจให้อะไรประมาณนี้เหมือนแอบรักแหละนะครับผมก็ พอเขาย้อนกลับมาคือแบบเพื่อนๆมาเซอร์ไพรส์ใช่ไหมในรายการตอนท้ายก็ตอนนั้นยังไม่มีแบบน้องอาอายออกมาแต่สุดท้ายแบบน้องอาอายก็มาอะไรเงี้ยแล้วตอนแบบท้ายสุดของ MV เลยอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า ก็ยังคืออยู่ในสถานะเพื่อนกันเนาะพอแบบสุดท้ายแบบเอ้ยป่ะหิวป่ะไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยคือ ยังคงความรู้สึกดีๆไว้แต่ว่าก็อยู่ในแค่สถานะเพื่อนเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นความทรงจำดีๆในช่วงตั้งแต่แบบวัยมัธยมจนมาถึงปัจจุบัน คือ story เขาก็เล่าดีนะครับผมแล้วก็ งาน story งานแบบเนื้อเรื่องคือดีมากๆเนาะก็สมกับเป็น DMD เป็นดูมันดิแหละคือเขาก็ทำซีรีส์อะไรมาเยอะอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแบบเรื่องการถ่ายทอดออกมาเป็นแบบ เป็นเรื่องราวอะไรเงี้ยก็คือ ไม่พร่องไม่ขาดจริงๆนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของ DMD หรือว่าดูมันดิเลยก็คืองานภาพต่างๆซึ่งคือสวยมากคือสวยทั้งในซีนที่เป็นซีนในรายการตอนเริ่มกับตอนจบเนาะแล้วก็ซีนที่เป็นย้อนไปในช่วงมัธยมของ น้องๆน้องนุนิวน้องอาอายอะไรเงี้ยนะก็คือแบบ เป็นแบบว่าภาพคือสวยมากๆแล้วก็มีความเป็นแบบซีรีส์มัธยมจริงๆอ่ะแล้วก็คือย้อนนึกถึงแบบว่าสมัยมัธยมเรามัธยมจริงๆคือมีทั้งชุดนักเรียนชุดพละมีกิจกรรมกีฬาสีมีแบบ เป็นเชียร์ลีดเดอร์กันอะไรเงี้ยมีเล่นกีฬากันอะไรเงี้ยก็คือแบบ มันเป็นแบบวัยมัธยมจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าแบบว่าคือพูดหลายรอบมากตอน reaction ว่า MV นี้คือน้องอาอายสวยมากสวยจริงๆเนาะยิ่งโตยิ่งสวยเนาะอาอายอะไรเงี้ยแล้วคือน้องนิวก็คือน่ารักเนาะเป็นเพื่อนที่แบบ เป็นคนที่เราแอบชอบแหละแต่ก็อยู่ในฐานะเพื่อนที่คอย support ตลอดอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า ก็เป็นอีกหนึ่ง MV ที่น่ารักดีแล้วก็คือมันเข้ากับ mood and tone ของเพลงด้วยคือมันดูสอดคล้องไปด้วยกันหมดเลยอะไรเงี้ยเนาะก็เป็นอะไรที่แบบ ดีจริงๆนะครับผมสำหรับ เพลงนี้นะครับผมซิงเกิลที่4ของน้อง NuNew นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตาม ผลงานต่างๆของน้อง NuNew ที่จะตามมาอีกหลังจากนี้นะครับผมก็เดี๋ยวก็จะมีคอนเสิร์ตเนาะแล้วก็เดี๋ยวน่าต้องมีซีรีส์ตามออกมาเนาะข้ามฟ้าเคียงเธอเนาะแล้วก็อาจจะมี อื่นๆตามมาอีกนะครับผมสำหรับผลงานของน้องนุนิวนะครับผมแล้วก็ นางเอก MV ของเรา MV นี้ด้วยนะครับผมคือน้อง RI เนาะเดี๋ยวยังไง4EVE กำลังจะปล่อย ซิงเกิลใหม่ล่าสุดออกมาในอีกวัน2วันนี้จะถึงนี้นั่นเองนะครับผมก็รอติดตามแล้วกันแล้วไงอ่าน reaction แน่นอนนะครับผมสำหรับ ซิงเกิลนี้ที่กำลังจะปล่อยออกมาของ 4EVE นะครับผมก็รอติดตามผลงานของทั้ง NuNew 4EVE เลยนะครับผมก็ยังไงรอติดตามทุกๆผลงานแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงมีโอกาสก็อย่างที่บอกไว้ก็เดี๋ยวมา reaction กันอีกนะครับผมทั้งน้อง NuNew แล้วก็น้องๆจาก 4EVE นะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ